สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดอั่งเปาผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับผมนะก็เป็นการแจกโค้ดอั่งเปาผ่านแอปพลิเคชันนะไม่ใช่มาจากซองอั่งเปาของ True Money Wallet นะฉะนั้นเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอป True Money Wallet แล้วก็แอป Go Daily ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปโหลดแล้วก็เตรียมพร้อมกับการรับอั่งเปาในคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับในส่วนการช่วงแจกโค้ดอั่งเปาแอปที่ 3 ของสัปดาห์นี้นะครับก็ก่อนหน้านี้แจกของแอป Thai Daily Tab Coin แล้วก็อันนี้เป็นแอป Go Daily นะครับเป็นแอปสุดท้ายของสัปดาห์นี้เนาะอินชาอัลลอฮ์จะหาโค้ดอั่งเปาจะพยายามขอแอดมินนะครับให้เขาจัดกิจกรรมนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับผมนะถ้าทันนะก็จะทำการแจกแบบนี้เนาะฉะนั้นก็อย่าลืมนะกดติดตามช่อง ANC Studio เอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับมีคำแนะนำยังไงก็คอมเมนต์บอกกันเลยใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ถ้าใครได้รับเป็นเงินหรือไม่ทันได้เงินแต่ว่าได้รับใน2คะแนนก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับอั่งเปาอย่างเช่นเคยเลยนะครับสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยมีแอป Go Daily สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป Go Daily ก่อนที่เราจะไปรับอั่งเปาได้เลยนะครับก็พิมพ์คำว่า Go Daily แล้วก็ดูด้วยว่ามาจากค่ายเดียวกันกับผมหรือเปล่าต้องเป็นค่ายนี้นะ Go Daily Studio นะถ้าอยากให้ช่วยจริงก็กดนะครับ ที่ผมใส่ลิงก์อยู่นะครับกดเข้ามาแล้วก็คุณสามารถกด ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยตรงนี้นะครับแอป Go Daily เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านบทความดูวิดีโอทำภารกิจแต่ปัจจุบันนี้การดูวิดีโอนั้นถูกระงับไปหรือประมาณว่ามันบั๊กอยู่นะไม่สามารถที่จะดูวิดีโอได้ตรงนี้นะก็สามารถที่จะ อ่านข่าวแล้วก็ทำภารกิจแค่นั้นเองในส่วนของแอปนี้นะครับวันนี้นะครับมีโค้ดอั่งเปามาอีกแล้วนะของสัปดาห์นี้นะครับก็ให้เรานะครับทำการกดเปิดแอปนี้เลยนะครับเพราะว่าผมดาวน์โหลดแล้วเนาะใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดมันจะขึ้นคำว่าติดตั้งให้เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็มันจะมีปุ่มคำว่าเปิดแบบผมนี่แหละเนาะกดเปิดมาจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้นเป็นเดอร์ก็กดข้ามไปเลยเนาะให้เรามาที่หน้าบัญชีที่ข้างล่างมุมขวามือนะข้างล่างมุมขวามือสุดเลยนะแล้วก็จะมีเมนูล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบนะถึงแม้ว่าคุณยังไม่มีบัญชี แล้วคุณจะต้องการสมัครสมาชิกก็กดปุ่มนี้เช่นเดียวกันนะกดเข้ามาปั๊บมันจะมีให้เราเลือกเข้าสู่ระบบด้วย Google หรือ Gmail เข้าสู่ระบบด้วยLine เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะคุณเลือกบัญชีที่คุณต้องการที่จะเข้าสู่ระบบหรือเชื่อมต่อได้เลยนะครับจากนั้นนะเราจะยังไม่แจกโค้ดอั่งเปานะครับเราจะทำให้เรานั้นมีตัวตนก่อนนะก็คือให้เรามาที่เมนูถัดมาเมนูที่2นะให้เราทำการล็อกอินตอนนี้นะครับรับไป500เหรียญนะของคุณผู้ชมนะวันแรกน่าจะได้รับ500เหรียญเช่นเดียวกันนะก็เมื่อเราได้รับมาแล้วกดคำว่ากากบาทนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะจะมีภารกิจนะ ของผมตอนนี้เป็นผู้ใช้รายเก่าก็คือจะมีภารกิจรายวันกับภารกิจรางวัลเพิ่มเติมเนาะของเพื่อนๆเป็นผู้ใช้งานใหม่นั้นจะมีภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่เขาให้เราใส่รหัสโค้ดนะซึ่งรหัสโค้ดนี้หลายคลิปมากนะที่คนเขา ผิดพลาดหรือแปลว่าเข้าใจผิดว่ามันคือโค้ดที่จริงมันไม่ใช่มันคือรหัสเชิญเนาะมันคือรหัสเชิญของแอป Go Daily ไม่ใช่รหัสโค้ดอั่งเปานะครับอย่าไปใส่รหัสนี้ในโค้ดอั่งเปาเนาะให้เราใส่รหัสนี้ตอนที่เรานั้นทำภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่มีภารกิจใส่รหัสเชิญเนาะคุณใส่ไปจะได้คะแนนประมาณ 30,000 เหรียญหรือเปล่าหรือไม่ก็ 20,000 เหรียญนะผมจะไม่ผิดนะตอนนี้มันอัปเดตใหม่ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะครับใครที่รู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้นะครับซึ่งภารกิจของเขาเป็นภารกิจรายวันนะครับก็มีให้เราดูวิดีโอแต่ว่าปัจจุบันนี้วิดีโอไม่มีทุกคนนะวิดีโอไม่มีเนาะก็ ให้เราทำภารกิจอื่นๆแทนนะอย่างเช่นภารกิจของการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ ก็คือเป็นการอ่านข่าวกับอ่านบทความนี้ก็คือเป็นอันเดียวกันนะมาที่ ข้างล่างมุมซ้ายสุดนะครับจะมีข่าวสารต่างๆผมจะเลือกเป็นข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อันนี้เลยนะครับน้ำตาลทรายปรับราคาหน้าโรงงาน4 บาทมีผลวันนี้ เราก็อ่านข่าวแหละนะเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตประจำวันเรากิน เรารับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลที่ต้องใส่นะครับแน่นอนคือเราต้องอ่านข่าวพวกนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะอันนี้ข่าวนี้เกี่ยวกับน้ำตาลก็คือมันปรับราคาขึ้นแล้วก็อ่านไปจะมีตัวจับเวลาแล้วก็พอมันจับเวลาจนครบ1รอบมันก็จะกลายสภาพเป็นไอคอนของขวัญให้เรากดเข้าไปนะครับซึ่งภายในนั้นมันจะมีเหรียญให้เรามาเหรียญตรงนี้เราก็นำไปสะสมต่อนะสะสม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 เรื่อยๆนะจนวันหนึ่งนะมันถึงคะแนนขั้นต่ำในการถอนเงินได้เราก็ถอนเงินไปเลยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้รับเงินนอกจากการที่เรารับอั่งเปานะครับอันนี้เราก็อ่านต่อได้นะถ้ามันไม่จับเวลาเราแค่เลื่อนหน้าจอไปนะมันก็จะจับเวลามันแค่อยากให้เรารู้ว่ามันแค่อยากรู้ว่าเรานั้นมีตัวตนจริงๆแล้วเปล่าเป็นบอทแล้วเปล่าถ้าบอทคือมันไม่ขยับนะมันก็จะอยู่แช่นิ่งแบบนี้แหละทุกคนเนาะแต่มันก็มีแหละบอทที่ว่ามันสามารถจะขยับได้เราสามารถตั้งเวลาได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราทำแบบนั้นมันจะไม่ยั่งยืนเนาะมันจะเป็นแค่ชั่วคราวถ้ามันจับได้มันก็จะปิดบัญชีของเราจะบล็อกเลยก็ได้เหมือนกันเนาะฉะนั้นก็เรามาอ่านข่าวแล้วก็ขยับหน้าจอไปมาด้วยเพื่อว่าประมาณว่าเป็นการปฏิสนธิไม่ใช่ดิปฏิสัมพันธ์ทุกคนขออภัยด้วยทุกคนนะเป็นการปฏิสัมพันธ์กันนะครับระหว่างเรากับแอปพลิเคชันนะเป็นการโต้ตอบกันเนาะว่าเรานั้นเป็นคนจริงๆนั่นเองนะครับผมนะโอ้เมื่อกี้ผมใช้คำศัพท์ผิดทุกคนขออภัยอย่างแรงมากเลยทุกคนเนาะโอเคทุกคนนะต่อมาก็มาดูในส่วนของภารกิจนะครับที่เราทำเมื่อกี้นะครับนี่ทุกคนนะสำเร็จแล้ว1ครั้งก็กด get ไปจะได้เหรียญเข้ามาเนาะ ซึ่งผมได้รับเหรียญเข้ามาอยู่ที่ 7,213 เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะเราก็ทำภารกิจนะถ้าหากง่ายๆที่สุดเลยคือเราก็ไปอ่านให้มันครบ 10 ครั้งนะครับเราก็จะทำภารกิจเหล่านี้หมดเลยแล้วก็สุ่มรับเหรียญต่อนะนอกจากการที่เราได้รับเหรียญจากการที่เราอ่านข่าวไปแล้วเราก็ยังได้รับเหรียญจากการที่เรานั้นทำภารกิจสำเร็จนะครับผม มารางวัลเพิ่มเติมนะครับเป็นงานทำเงินก็คือให้เราไปโหลดแอปอันนี้ไม่ต้องทำอีกนะมันมีปัญหาอยู่นะส่วนการเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลใหญ่อันนี้แนะนำเลยนะแนะนำจริงๆเลยนะไปทำด่วนเลยทุกคนนะถ้าใครไม่มีเพจนะไปทำเพจถ้าใครไม่มีกลุ่มก็ไปสร้างกลุ่มหรือถ้าใครไม่มีกลุ่มนะไปหากลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินแล้วก็ไปโพสต์ได้เลยนะไปโพสต์ได้เลยนะครับคิดแคปชั่นการโพสต์ดีๆนะแล้วก็อย่าหลอกลวงนะก็คือประมาณว่าอยากหลอกคนนะว่าประมาณ เล่นปั๊บแล้วก็ได้ปุ๊บอันนี้ไม่ใช่แล้วทุกคนนะอันนี้คือเราต้องเล่นต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรจะสะสมคะแนนได้เนาะตรงนี้นะไม่ใช่ว่า โหลดแอปนี้ได้เงินวันละ300บาทไม่ใช่ทุกคนนะก็คือถ้าหากว่าเป็นการถอนเงินครั้งละ200บาทก็มีอยู่เพราะว่าสามารถถอนขั้นต่ำครั้งละ200บาทเนาะอย่าใช้คำผิดว่า หาเงินวันละ300หาเงินวันละ200จากแอป Go Daily วันละ200ก็คือถ้าต่อวันคือวันละ200ก็คือว่าประมาณใช้วันนี้2วันนี้200วันนี้200วันนี้200ไม่ใช่ทุกคนนะคือต้องใช้ประมาณว่าวันละครั้งละ200 บาทนั่นเองทุกคนนะก็คือนะครับถ้าหากว่าเราจะใช้คำว่าโอกาสนะโอกาสสร้างรายได้วันละ200ก็มีเหมือนกันคือมันก็มีโอกาสที่เราจะทำเงินวันละ200ก็มีเหมือนกันจากแอปนี้ถ้าหากว่าเรา สามารถที่จะเชิญเพื่อนเก่งๆตรงนี้นะก็บางคนก็สร้างรายได้นะเดือนละ 6,000 ก็คือตกวันละ200 บาทจากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับอันนั้นก็คือการโพสต์นะก็คือมีส่วนเหมือนกันนะที่เราจะใช้คำโพสต์ดีๆแล้วก็ถูกต้องนะครับตรงนี้เนาะต่อมาคือการวงล้อนำโชคก็คือเหมือนกับแอป Go Daily Tap Coin แล้วก็ Thai Daily มันเหมือนกันเลยเนาะคือเป็นการหมุนสปินเนาะและถ้าใครหมุนได้รับเป็นในส่วนของ iPhone อย่าไปเชื่ออย่าไปโอนเงินเพราะว่าเขาจะให้เราโอนเงินค่าจัดส่งนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เรามาหมุนฟรีๆแค่เราลุ้นรับในส่งเหรียญก็พอนะครับตรงนี้นะผมรับเป็นในส่วนของเหรียญได้มาอยู่ที่388เหรียญก็กดเก็บสะสมไปนะฮะแล้วก็หมุนต่อไปได้เลยนะครับ ครั้งนี้ได้รับเป็นอะไรเอ่ยได้รับเป็นในส่วนของเหรียญอีกแล้ว688นะครับถ้าเราหมุนไป3ครั้งจนครบเราสามารถเปิดหีบสมบัติได้นะครับมาลุ้นกันนะครับครั้งที่3แล้วนะ ครั้งที่3ผมหมุนปั๊บได้รับเป็นของขวัญนะครับซึ่งภายในของขวัญก็คือแบนเนอร์ ถ้าใครได้รับแบบนี้แล้วก็คนใหม่นะบางทีเราเป็นคนใหม่นะเราเจอคำว่ายินดีด้วยรับรางวัลใหญ่ไปเลยรับทันทีเราอาจจะเผลอกดเข้าไปทุกคนนะเพราะว่ามันเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับรางวัลที่1นะอย่าไปกดนะสังเกตคำว่า AD In Mobile มันคือ ad นะครับ อย่าไปกดนะ ไปกดคำว่ากากบาทก็พอนะ มันจะหลุดพ้นนะ แล้วก็ผมจะมากดหีบสมบัติทุกคนนั่นได้มาอยู่ที่ 388 เหรียญจากการที่เราเปิดหีบสมบัตินะครับ แล้วก็อันนี้เราก็จับต่อได้นะครับ เหลืออีก 2 ครั้งด้วยกันเนาะ แล้วก็ที่เหลือคือก็อ่านข่าวต่อไปนะครับ มีแค่นี้เองของการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับ เดี๋ยวเรานะไปแจกโค้ดอั่งเปาซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ 150 บาทเนาะ เงินในซองนี้มีอยู่ที่ 150 บาทนะครับ ซึ่งผมจะมาแจกโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้เพื่อนๆก็ใส่โค้ดตามผมเลยนะครับ โค้ดนี้มีเอ้ยไม่ใช่ดิ โค้ดนี้โค้ดนี้นะครับ มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ ก็คือ Go Daily เนาะ ก็คือมีคำว่า 8 9 นะครับ ใส่ตามผมเลยนะ แล้วก็ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัว D นะครับ แล้วก็ 6 นะครับ แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ D อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็กดว่าแลกรับนะครับ ถ้าหากว่ารหัสถูกต้องหรือโค้ดถูกต้องนะ คุณจะได้รับเป็นเงินและได้รับเป็นเหรียญ ถ้าหากว่าเงินหมดในซอง 150 บาท ตอนนี้ผมได้แล้ว 23 บาท ก็เหลืออีกประมาณ 103 117 บาทเนาะ ก็จะครบที่ 150 นะครับผมนะ ก็ ถามว่าคุณผู้ชมนะไม่ได้เป็นเงินแต่ว่าได้เป็นเหรียญแทนประมาณ 300 เหรียญนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราสะสมไว้ก่อนแล้วก็ค่อยถอนเงินเนาะ ก็ ค่อยถอนเงินตอนที่เรามีคะแนนสะสมครบขั้นต่ำในการถอนเงินของแอปนี้นะครับ ใครที่รับเป็นเงินก็มากดถอนเงินตอนนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรา ยืนยันเบอร์โทรศัพท์สำหรับการถอนเงินครั้งแรกก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราผูกเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันการแลกรับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ถ้าใครขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรากดถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปเช็คดูที่หน้าการถอนเงินนะครับ ก็คือหน้านี้หน้ากิจกรรมเมื่อกี้แหละ แล้วก็กดตรงนี้ไปนะ แล้วก็กดที่ประวัติการแลกรับเงินนะครับ นี่ทุกคนนะ ผมก็ถอนไปแล้ว 23 บาท ก็รอให้เงินเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเรามีคะแนนครบขั้นต่ำ200 บาทอยู่ที่ 20,000 เหรียญ เอ้ยไม่ใช่ดิ 20 ล้านเหรียญ เราสามารถกดถอนเงินได้เลยเนาะ แนะนำให้เราถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet จะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรารออั่งเปาเงินเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 94 บาทจุด91 สตางค์นะ เดี๋ยวเรารอให้เงินเข้ามากันนะครับ โอเคทุกคนนะดูเหมือนว่าเงินเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ที่23 บาทนี่ทุกคนนะ 23 บาทนะที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ และตอนนี้นะครับเงินของผมก็อะไรเอ่ยนะ จาก 94 บาทตอนนี้เดี๋ยวเราออกแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ กลายเป็น 117 บาทแล้วทุกคนนะครับ ก็ ได้รับเงินจริง ๆ ตรงนี้นะครับผมนะใครที่สนใจเกี่ยวกับการรับอั่งเปาอย่าลืมนะกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครได้รับเงินใครได้รับเหรียญอย่าลืมนะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะก็จะเช็คเรตติ้งว่าแอป Go Daily ได้รับกันจริงหรือเปล่าในส่วนโค้ดอั่งเปานะครับผมอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่ามีการแจกโค้ดอั่งเปาหรือไม่ทันรับอั่งเปาด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ